สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมจะชวนพี่น้องมาทำน้ำยาซักผ้าใช้เองอวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะ,จะต้องมีประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือภาชนะกวนนะครับภาชนะกวนจะต้องเป็นก้นถังจะต้องเรียบนะครับเพื่อที่จะได้สะดวกเวลาเวลาเรากวนนะครับ กัสองก็คือชุดน้ำยาเรียกว,ว่าเป็นชุดน้ำยานะครับผมซื้อมาเป็นชุดซื้อไว้นานแล้วนะครับจนวันนี้เพิ่งจะไปเปิดเจอนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างดิสมันทา,นานเพื่อนๆมาดูนะครับขอนี้แกะออกก่อนเพราะว่ามันมันมันแตกนะครับมันแตก เดี๋ยวผมให้ดูทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับมันแตกก็ขออภัยด้วยครับน้องขอให้เป็นช่วยพอดีมันแตกเก็บไว้นานจนแตกจนลื่น ด้วยนั้นลื่นจนเตะไปหมดเลยนะครับนี่ครับอ่าเป็นเรียกว่าเท็กซ์พอรเอ็นเจ็ดสิบนะครับก็ค,คือหัวแชมพูนะครับหัวแชมพูไม่รเอเอาถุงขยะมาคนนีนน้กันเลยให้ลูกค้าเป็นตัวช่วยเป็นผู้ช่วยนะครับ อาจจะลำบากนิดหนึ่งครับพี่น้องเพราะว่าผมเก็บไว้นานจนมันแตกเละเทะหมดเก็บไว้นานจนลืมจนแตกเละเทะหมดนะครัเลยต้องค่อยๆนะครับดูสิจนมันพังหมดแล้วนะครับมันเปื่อยยุ่ยร่วมปีแลวมั้งเนี่ยผมซื้อแล้วก็เก็บแล้วก็ลืมนะครับ ซื้อแล้วก็เก็บแล้วก็ลืมผมจะเทไปทั้งหมดนี้เลยอืมนะครับ N 71กิโลอืมนะครับงั้นางก่อนอขล้างมือก่อนเพราะว่า,วามันลื่น ตัวที่สองตัวที่สองเป็นสนารขาจัดคราบนะครับเขาเรียกว่า LAS t 5าหรือ l l a 5 0นนะครับผมก็ต้องตัดเหมือนเดิม ครึ่งกิโลนะครับลาสครึ่งกิโลผมจะเทปไปทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวขจัดคราบนะครับทำให้เสื้อผ้าสะอาดอืมขอบคุณ เยเพราะว่ามันเป็นหัวหรือว่ามันคือหัวสบู่มันจะมันจะลื่นนะต้องล้างก่อนวันนี้ผมแต่งตัวสบายสบายนะครับตัวที่สองไปแล้วนะครับตัวที่สาม นะครับเขาเรียกว่าเขาเรียกอ,อะไรภาษาชื่อชื่อเต็มมดมัน,เป,น,เ,ปน,เ,ปนเป็นตัวแชมระล้างเพิ่มฟองตัวหนึง่งนะครับนี่ครับเขาเรียกว่าอ่าซัลซัลโฟพอนหนึ่งศูนย์สามหรือ LS ลเอสหนึ่งเาเรียกว่า LS ลเอหนึ่งศูนย์สามนะครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภยัยนะครับอันนี้ก็อ่าอันนี้ก็ ครึ่งกิโลเอ่อหนึหนส่วนสกิโลนะครับก็คือครึ่งกิโลแต่ดูแล้วไม่น่าจะถึงนะครับเพราะว่ามันมันหกนะครับผมจะตีไปทั้งหมดเลยอ่ะพอดีมัน ีมันหกนะครับผมเอาผมเทรตรงนี้เลยแล้วกันควดมันแตกนะผมเทไปเลยออันนี้ก็เป็นอ่าตัวชระล้างแล้วก็เพิ่มฟอง ตัวที่4นะครับผงข้นนะครับผงข้นหรือโซเดียมคลอไรด์นะครับก็คือผงข้นผงข้นถ้าไม่มีก็เอาเกลือแกงเกลือแกงเราก็ได้ครับเอาเกลือแกงเราก็ได้ครับแต่วันนี้ผมมีผงข้นผมก็ใช้ผงข้นไปเลยนะครับเพราะว่า <c oughs> ผมจะเทไปให้หมดทุกอย่างนะครับเพราะว่ามัน ค่อยๆไม่ได้เพราะว่ามันเปียกหมดแล้วนะครับเพราะว่าผมทิ้งไว้นานจนแตกนะครับตัวที่สามที่จะต้องมีก็คือน้ำนะครับน้ำแล้วก็กันเสีย นะครับแต่การเสียผมไม่ผมไม่ใช้ผมจะใช้น้ำหมักแทนนะครับตัวหลักๆก,ก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมขอทำความสะอาดอุปกรณ์อย่างอื่นก่อนนะครับเพราะว่ามันเละเทะมากนะครับมันมันเหนียวหนืดไปหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กวนกวนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับผมไม่มีไม้ายผมเลยใช้ใบนี้นะครับกวนเพื่อให้น้ํายามันแตกปกติผมจะใช้กวนทีละอย่างนะครับ n70 ก่อนนะครับแต่วันนี้มันเละเทะผมก็เลยจําเป็นจะต้องเททุกอย่างรวมกันแล้วก็กวนนะครับนี่ะ น้ำยาหนึ่งกิโลสามารถทำได้ถึง20ลิตรนะครับแต่ในภาชนะกวนผมวันนี้มันไม่ถึง20ลิตรนะครับมันไม่ถึง20ลิตรวันนี้ผมจะออกอากาศพร้อมกันสองช่องเลยนะครับนั่นก็คือช่องกินดาไลฟ์สไตล์แล้วก็กินดนาแคนแนว เป็นช่องเดียวกันเจะาของเดียวกันนะครับนี่ฮะคนมากนะครับเสร็จแล้วก็เติมน้ำาผมจะเติมไปทั้งขันนี่เลยดูสิว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าเพราะว่ามันเละอยู่แล้วนะครับอีกอย่างผมก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่าถ้าผมเติมน้ำเยอะมันจะเป็นยังไง นะครับพี่น้องเห็นไหครับว่ามันเป็นก้อนและมันก็จะหมุนนี่เห็นไหมมันก็จะหมุนตามนี่คือเหตุผลที่ว่าทําไมเวลากลวนน้ํายาผมถึงค่อยๆกวนทีละน้อยทีละน้อยนะครับ นนี้มันเริ่มแตกตัวแล้วนะครับมันเริ่มแตกตัวแล้วผมก็สบายขึ้นนะครับแตกตัวแล้วผมก็จะกวนเร็วขึ้นนะครับผมอาจจะแต่งกายไม่สุภาพนะครับแต่ว่าเพื่อความสะดวกเพื่อความกระชับนะครับวันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตแต่งแบบสบายๆนะครับนี่ครับคนมากนะครับเข้มข้นมาก นี่ครับใช้เวลานิดนึงนะครับใจเย็นๆทําพูกนี้ต้องใจเย็นๆอย่างน้อยก็ประมาณ40นาทีนะครับประมาณ40นาทีบวกลบกำลังดี เอาแล้วครับทีนี้ผมจะเติมน้ำหมักผมเตรียมน้ำหมักไว้ประมาณหกลิตรน,นะครับวันนี้ผมจะเน้นน้ำหมักอ่าเติมเท่านี้ก่อนผมจะเน้นน้ำหมักเพราะว่าผมมีน้ำหมักเยอะนะครับ ผมอาจจะทําเป็นแบบคข้ม้นไว้เพราะว่าในภาชนะมันไม่ถึง20ลิตรนะครับมันทําได้ขนาดไหนก็เอาเท่านั้นโดยผมจะเริ่มจากน้ําหมักก่อนนะครับน้ําหมักดียังไงนะครับมันดีมากครับพี่น้องครับถ้าเราไม่ติดว่ามันจะต้องหนืดมันจะต้องข้นมันจะต้องมีฟองนะครับน้ำหมักสามารถใช้อาบน้ําได้นะครับถ้าเราไม่ติดตลาด นะครับนั่นก็คือมันจะไม่มีฟองมันจะไม่หนืดนะครับแต่ว่ามันสามารถชาระล้างร่างกายของเราได้อาบน้ำอาอบน้ําแล้วก็สระผมได้นะครับไมนะได้มีขยะมันมีเศษขยะตกลงไปอ๋อเนี่ต่ดออก เ,เติมอีกทั้งหมดนี่แหละเพราะว่าผมจะต้องเติมทั้งหมดนี่อยู่แล้วนี่ครับผมเตรียมน้ำหมักไว้เท่านี้นี่ครับโอ้โหข้นมากข้น,นมากๆเลยครับพี่น้องครับข้นจริงๆโอ้โหข้นนืดเลยน้องดูสิครับนี่นี่นืดมากข้นนืดเลย เพราะว่า,าภาชนะมันมันน้อยนะครับผมจะทําเป็นแบบหัวเชื่อไว้นะครับเนื่องจากว่ามันแตกแล้วนะครับผมจะต้องรีบมาทำไว้นะครับก่อนที่จะเสียหายนะครับอืต่อไปน้ําน้ําก็รูจ้จักจับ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 ต๊ะต๊ต๊ตี ผมจะเติมให้หมดเลยในในนี้เพื่อที่จะได้กวนทีเดียวนะครับอ่านี่ครับก็พอดีนะครับพอดีเลยนะครับแบบเข้มข้นผมจะทำเป็นหัวน้ำยาซักผ้าแบบเข้มข้นเอาไว้นะครับเวลาจะใช้ผมจะต้องไปเติมอีก เติมน้ำเติมน้ำหมักหรืออะไรก็ว่าไปให้มันเจือจางกว่านี้ให้มันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับนี่ครับมันเข้มข้นมากนะครับอืมเข้มข้นจริงๆนะครับโอเคเลยนี่ครับเยี่ยมมากยอดนะครับผมอยากเชิญชวนพี่น้องนะครับมาทำ น้ำยาซักผ้าใช้เองดีกว่านะครับถ้ามีน้ำหมักได้ยิ่งดีนะครับน้ำหมักจะนอกจากาจะเป็นตัวที่ช่วยชำระล้างนะครับมันยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราทําน้ำหมักเปลือกมะนาวนะครับที่ผมใช้อยู่นี้คือน้ำหมักเปลือกมะนาวเราก็จะได้ออยนะครับน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกมะนาวนะครับ มาด้วยนะครับเวลาเราใช้เนี่ยชุดน้ำยาซักผ้าของผมชุดนี้ผมไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยเพราะว่ามันจะนุ่มแล้วเพราะว่ามันผมได้น้ำมันหอมระเหยจากเปลือกมะนาวอยู่แล้วนะครับมันก็จะนุ่มเองโดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องกังวลเรื่องว่ามันจะแห้งนะครับพี่น้องครับไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยสูตรของผมไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหข้นหนืดมากพี่น้องครับมันน่าใช้จริงๆนี่ฮะให้พี่น้องได้ดูชัดๆนะครับอืคือจริงๆผมจะต้องเติมน้ำอีกประมาณเท่าตัวของมันนะครับมันถึงจะได้ขนาดพอเหมาะนะครับทีนี้ ส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เหลือก็คือน้ำหอมนะครับน้ำหอมเทลงไปเลยเพอดีมันมันมัน,ม,น,ม,นมันแตกนะครับทั้งน้ําหอมทั้งกันเสียนะครับผมไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนเพราะว่ามันเป็นขวดเหมือนกันผมก็เลยเทไปทั้งหมดเขาไม่ได้เขียนไว้ อ๋ออันนี้เป็นน้ำหอมนะครับอันนี้เป็นน้ำหอมแต่ว่าผมเทอนันไปก่อนแล้วไม่ได้ดมก่อนแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับอ่าเติมน้ำหอมเพื่อให้มันมีความหอมหอมมากครับพี่น้องโอ้โหน้ำหอมนี่หอมมากขนาดซื้อมาทิ้งไว้เป็นเป็นปีแล้วนะครับซื้อมาไว้เป็นปีแล้วมันยังหอมได้ขนาดนี้เลยนะครับกวนอีกครั้งเพื่อให้มันเข้ากัน นะครับกวนอีกครั้งเพื่อให้น้ำยากับน้ำหอมอมันเข้ากันนะครับอืมหลังจากกวนเสร็จแล้วผมก็จะทิ้งเอาไว้นะครับทิ้งเอาไว้ให้มันเนียนนะครับให้มันเนียนให้มันนุ่มแล้วค่อยเทใส่ภาชนะนะครับนี่ครับพี่น้องครับ ดูสิครับมันเข้มข้นขนาดไหนนี่ดูสิอืมนี่ครับยอดเยี่ยมเลยนะครับใครมีมะนาวพี่น้องครับเอาไปาำทำน้ำหมักกระทิงเอาไว้นะครับสุดยอดมากขอบอกนะครับ โอเคครับพี่น้องครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยืดยาวเกินไปนะครับตอนนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับและผมก็ต้องคุณต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคแต่วันนี้คุณลาไปก่อนครับสวัสดีครับ